สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเปิดดวงเฮงเฮ
เปิดดวงเฮงเฮ งต้องเฮงเฮงกันอย่างนี้ฮะ
ง ใช่แล้วค่ะ
ช่วงนี้สลึมสลือเล็กน้อยฮะคุณผู้ชม
ทำไมคะอาจารย์เกิดอะไรขึ้นคะ
มึนฮะกินไม่กินยาแบบว่าทำแบบมึนไงกินยาแล้วมันมึนใช่ไหม
<laughs> อ๋อ ยาแก้พงแก้แพ้อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ไม่ยานอนหลับเลยครับเพราะว่าผมนอนไม่ค่อยหลับช่วงนี้ฮะ
ค่ะช่วงนี้เอ็มก็แพ้เหมือนกันค่ะแพ้ใจทุกทีที่ต้องมาจัดรายการคู่กับอาจารย์นะคะ
คือ โอ้โหแบบพูดจาแบบว่าแหมคุณผู้ชมครับอย่างนี้หลงรักตายเลยนะฮะคุณผู้ชม
นะคะคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะส่งข้อความมาพูดคุยกับอาจารย์รุ่งรัชกรของเรานะคะก็ง่ายๆเลยช่องทางเดิมของเราพิมพ์
ส่งมาเลย
TC เว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณนะคะส่งมาที่ 4649000 ค่ะครั้งละ3 บาทเท่านั้นนะคะคุณถามอะไรมาเราก็จะตอบให้คุณด้วยนะคะและก็อีกช่องทางหนึ่งที่พลาดกันไม่ได้เลยนั่นคือเบอร์
ใช่แล้ว
026893673 ค่ะเบอร์นี้ก็จะมีพนักงานของเราเนี่ยรอรับสายอยู่แต่เหมือนเดิมเลยนะคะกฎกติกามารยาทของเราขอแค่2คำถามเท่านั้นนะคะอย่าถามมากเกินไปกว่านี้
อย่าเยอะอย่าเยอะเยอะแล้วเดี๋ยว
นะคะเพราะว่าเราต้องการกระจายสายให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ
ถ้าเยอะมากๆเดี๋ยวเราจะรู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมถามเยอะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะแบบว่านะ
โอ้ไม่อาจารย์ใจดีไม่หงุดหงิดหรอก
ไม่หงุดหงิดหงุดหงิดเป็นคนหงุดหงิดง่ายๆฮะงุนง่านหงุดหงิดทุกอย่างเลยนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ อาจารย์วันนี้เบรกแรกของเราอาจารย์มีอะไรจะมานำเสนอกับคุณผู้ชมทางบ้านคะ
มาเลย อ๋อเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะฮือฮากันสักเล็กน้อยนะฮะคุณผู้ชมครับเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
อันนี้ปกติเราจะคุยกันในเรื่องของข่าวเกี่ยวกับดาราอะไรต่างๆบ้าง
ข่าวดารานักร้องนักแสดง
แต่เรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เรียกว่าดวงชะตาเช่นเดียวกันนะฮะ
ดวงชะตาของใครคะอาจารย์
ของพรรคเก่าแก่นะครับ
พรรคเก่าแก่
ก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะครับเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เวลา 18:40 น.ครับเกิดเหตุต้นโพขนาดใหญ่ บริเวณด้านหน้าใกล้ทางเข้าพรรคประชาธิปัตย์อายุหลายสิบปี
ค่ะ
โค่นล้มลงมาทับเสาไฟฟ้าจนกระทั่งทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องนะฮะ แล้วก็รวมถึงโรงพยาบาลรถโรงพยาบาลวิชยุทธนะครับซึ่งก็จอดอยู่ใกล้ๆเคียงไม่รู้จอดไปทำไม
ค่ะ
จอดทำไมไม่รู้รถโรงพยาบาลนะฮะ
นะคะก็อาจจะม
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ใครจะเป็นลมเป็นลมแล้วไม่รู้
ีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรอย่างนี้ไงอาจารย์เตรียมพร้อมไว้ก่อน
แล้วก็ยังล้มทับรถกระบะอีซูซุสีบรอนเงินเลขทะเบียน
ค่ะ
3506คุณผู้ชมครับย้ำเลขทะเบียนอีกทีนึงเผื่อว่ามันจะเป็นโชคคุณผู้ชมเราก็ไม่รู้นะ กง 3506จนกระทั่งหลังคารถยุบจนกระทั่งถึงเบาะหลังคนขับและแคปหลังนะครับก็คือมีผู้ที่ติดอยู่1คนนะครับคือนายทัศน์สิริวิริณภูลนะครับอายุ63ปีนะครับคุณผู้ชมนะฮะจำไว้นะฮะเลขทะเบียนนะครับ3506นะฮะนายทัศน์ที่อยู่ติดข้างในนะฮะอายุ63ปีแต่ไม่ตายฮะ
ค่ะ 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 63งวดที่แล้วแล้วค่ะอาจารย์
อายุ 63 ปีงวดที่แล้วนะ
ค่ะ
ในขณะนี้กองพันโดยในขณะนี้ก็คือเมื่อที่เขารายงานข่าวนะฮะ
อืม
ทหารจากกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 11 รักษาพระองค์กำลัง ช่วยกู้ต้นโพดังกล่าวนะครับเพื่อไม่กีดขวางการจราจรนะครับก็มีการคาดการณ์บอกว่าน่าจะเกิดจากลมแรงประกอบกับดินที่ร่วนนะครับจนกระทั่งทำให้ต้นโพนั้นล้มลงมา
อืม ค่ะ อา
แต่ในขณะเดียวกันนะคุณผู้ชมครับคนไทยครับนะฮะประชาชนที่ไปดูเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ก็มีการจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บกันบอกว่า
ค่ะ เรียกว่านินทาเมาท์กันก็ได้
น่าจะเป็นลางร้ายของพรรคประชาธิปัตย์นะโอ้น่าจะเป็นลางร้ายจริงๆนะโดยเฉพาะประเด็นในการถูกถอดยศของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจโอ้โหคุณผู้ชมครับไปกันใหญ่โต
อื้อฮือ
ต้นโพหักโค่น
ค่ะ
โอ้โหเป็นลางร้ายคุณผู้ชมครับแหมมันเกินไปนิดหนึ่งเอาอย่างนี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมว่าร้ายไม่ร้ายโดยการดูดวงให้นะฮะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องเมาส์กันว่าลางร้ายไม่ร้ายถ้าลางร้ายจริงมันจะต้องปรากฏอยู่ในดวงลางไม่ร้ายก็ปรากฏอยู่ในดวงครับคุณผู้ชมครับอ้าว
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะดูเป็นของพรรคเลยหรือเปล่าคะอาจารย์หรือว่าเจาะจงเป็นคณะบุคคลไป
อ๋อจะดูเป็นลักษณะของเหตุการณ์ในวันนี้นั้นมันส่งผลไปในเรื่องอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
นะฮะเขาบอกว่าดวงประจำวันจันทร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2515 เวลา 18:40 น.
ค่ะ
นะครับอันนี้ต้องใช้เลข7ตัวมันจะเร็วหน่อยนะฮะเลข7ตัวเขาลัคนาไปเกาะอยู่ที่
อืม
ภพปัตตานีเป็นดาวอังคารคุณผู้ชมครับนะฮะลงไปที่ทาสารหมายถึงความเหนื่อยยากนะครับหรือบริวารนะครับ นะฮะแล้วก็ไปตกอยู่ที่หินะซึ่งก็หมายถึงเรื่องของความเสื่อมเสียนะฮะ นะถ้าจะแปลกันง่ายๆก็คือว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นะฮะ อาจจะทำให้ผู้ซึ่งเกี่ยวข้องนะฮะสิ่งที่เกี่ยวข้องกันอยู่นะฮะก็คือต้นโพพรรคประชาธิปัตย์คงจะหมายถึงพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละ บริวารต่างๆของพรรคจะทำให้เกิดความเสื่อมเสีย
อือฮึ
แล้วก็ชิ่งลงไปถึงเรือนของเขาเรียกว่าเรือนอุบาทนะฮะคุณผู้ชมครับอุบาทใน เคหังก็คือว่าเรื่องของเสื่อมเสียในเรื่องของมันก็ปรากฏว่าเป็นลักษณะของความเสียหายที่เกิดขึ้นใน เรียกว่าต้นโพที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่ามันเป็นลางร้ายอะไรไหมมันก็ไม่ถึงขนาดลางร้ายชนิดที่เรียกว่าต้องยุบพรรค หรือว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงใดๆมันก็แค่เขาบอกว่ามัน
ค่ะ
ก็แค่การที่ลูกพรรคหรือว่าเด็กสมุนจิ๊บจิ๊บจอยจอย คนไม่สำคัญในพรรคไปทำเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่โตให้เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเหตุที่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปตกใจนะฮะไม่ต้องไปอะไรมากทั้งสิ้นนะฮะส่วนในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นนะฮะ
อืม อืม
ในอีก เดี๋ยวรู้สึกจะประมาณเดือนไหนเดือนธันวาหรือไงนี่แหละนะฮะคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าศึกอภิปรายในครั้งนี้นั้นนะฮะ มันก็จะมีการทำหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรี มีการปะทะกันอย่างรุนแรงในเรื่องราวต่างๆเรื่องงบประมาณต่างๆนะครับแต่ถามว่าอีกฝั่งหนึ่งมีปัญหาไหมจะไม่มีปัญหาใดๆนั่นก็หมายถึงว่ารัฐบาลก็ยังคงชิวๆอยู่นั่นเองนะครับเพราะนั้นก็เรียกว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการอภิปรายตามหน้าที่
อืม ค่ะ อ๋ออันนี้จะมีเหตุเกิดเหตุการณ์ในรัฐสภาอะไรอย่างนี้ไหมคะมีการเปี้ยงปานู่นนั่นยกเก้าอี้ไหมคะอาจารย์
นะฮะ ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าให้ดูลูกกระจอกนิดนึงก็คือประมาณสสเด็กๆนะฮะหรือว่าอะไรอะประเภทแบบไม่เคยได้รับเลือกตั้งมาก่อนแล้วก็มารับเลือกตั้งเข้าสภาเป็นครั้งแรกของพรรคนี่แหละครับให้ระวังนิดนึงเพราะว่าดูท่าทางแล้วเนี่ยท่าทางจะออกแนวโหดๆหน่อยนะฮะเพราะว่าโดยลักษณะของดวงชะตาแล้วเนี่ยไปตกอยู่ที่พระราหูซึ่งหมายถึงความ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะความ หมายความ ไม่เข้ารูปเข้ารอย
ค่ะ
เช่นบางทีเนี่ยเขาให้พูดดีๆก็ไปคว้าตัวประธานสภาลงมาหรือบางทีเขาให้พูดดีๆก็ไปป่าแฟ้มอะไรประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ ให้ระมัดระวังไว้ด้วยเรื่องของอารมณ์
นะอย่าไปอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากบอกไว้แล้วกันนะครับว่ามันไม่ถึงขนาดรุนแรงขนาดยุบพรรคหรืออะไรต่างๆมากมายก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอ่ะวันนี้ก็มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นข่าวดาราบางเพราะเราถนัด
โอ้โหนะคะเบรกแรกของอาจารย์วันนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะหนักเลย
นะเราชอบถนัดเลย หนักเลยครับหนักเรื่องอะไรฮะ
ใช่แล้วค่ะเพราะทุกทีอาจารย์จะพูดเรื่องราวของความสบายๆเรื่องราวของข่าวบันเทิง
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับเราก็มันมีข่าวน่าสนใจอย่างเช่นข่าวเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้แล้วมีคนมาตั้งข้อสังเกตก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วเพราะว่าอดีตดาราท่านนี้นั้นนะครับนะฮะชื่อคนนี้เนี่ยเคยเป็นอดีตสาวเช็ค
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะฮะ
นี่ถ้าสมมติว่าอายุไม่เยอะจริงนี่จะไม่รู้นะคะเพราะว่าเวทีการประกวดอันนี้ก็ไม่ได้มีมานานแล้วเหมือนกันนะอาจารย์นะ
ไม่ได้ประกวดเขาคัดเลือกมาเป็นพรีเซนเตอร์เนสกาแฟเช็คนะฮะสมัยก่อนเนี่ยดังมากใครเป็นสาวเช็ค
เออ ค่ะ อาจารย์เต้นท่าเขาได้ไหมคะ
คุณผู้ชมฮะสมัยก่อนจะต้องเจอท่านี้ฮะคุณผู้ชมนี่กังนำสไตล์มาทีหลัง
เออมาที่หลังเยอะเลยค่ะ
เข้าใจไหมเนี่ยสมัยก่อนเขาต้องอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับสาวเช็คฮะคุณผู้ชมครับนะฮะนี่คือคุณยู่ยี่อลิสาอินทุสมิธสมัยก่อนดังมากครับ
ใช่แล้ว อืม ใช่แล้วค่ะดังมากเลยอาจารย์เซ็กซี่
ดังมากเลยแล้วก็ข้อสำคัญก็คือเธอเป็นนางแบบดังนะฮะแล้วก็เป็นคนที่มีความเซ็กซี่ในตัวด้วยผิวสีแทน
อ่า ใช่แล้วค่ะ
นี่เอ็มแบบมีกำลังใจเลยเพราะว่า
คือของเอ็มมาได้อยู่แต่ว่ารูปร่างของพี่เขาดีมาก
ยู่ยี่ดำกว่านี้
ใช่หนูเคยเจอตัวจริง
ยู่ยี่ไปกว่านี้นะฮะ
ถูกต้อง
ยู่ยี่นี่ประธานโทษนะฮะปิดไฟหาไม่เจอฮะคุณผู้ชมครับ
แต่ฟันเขาขาวอยู่ช่วยได้ฟันขาวอยู่อืม
ฮะ ฟันขาวอยู่ยังช่วยได้นะเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะ
ค่ะ
ยู่ยี่เนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะสมัยคือเขาหายหน้าไปพอหายหน้าไปปั๊บเนี่ยพอมาปรากฏโฉมอีกทีหนึ่งนะฮะก่อนจะมีข่าวนี้
ค่ะ
ทำไมผอมจังอะ
ผอมมากผอมแบบว่าเหมือนเป็นโรคขาดสารอาหารเลยอาจารย์
ผอมมาก ผอมจริงๆผอมแบบชนิดที่ว่าเอ๊ะบางคนก็มีเมาส์นะเมาส์มอยกันนะฮะอันนี้ประธานโทษเขาเมาส์นะไม่ได้ผมนะเขาเมาส์ว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยไปทำอะไรเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ยาเสพติดหรือเปล่าแต่ว่าตอนนั้นเขาบอกว่าเขาออกกำลังกายหนักเพราะว่าแฟนเขาเนี่ยเป็นนักกีฬาด้วยนะคะมีสนามเทนนิสไงอาจารย์
ออกกำลังกายแล้วก็ นะ แล้วเป็นแรงบันดาลใจให้แฟนผมไม่เข้าฟิตเนสนะ
ค่ะ จริงเหรอคะ
หุ่นขนาดนี้นะตอนนี้ปัจจุบันหุ่นประมาณนี้เหมือนเดิมฮะ
แล้วตอนนี้คะ อ๋อ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
แต่แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
แข็งแรงขึ้นนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับออกกำลังกายดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันผอมในขนาดนั้น
ค่ะ
แฟนผมก็อยากผอมสิเห็นยูยี่ตอนนั้นอุ้ยผอมผอมผอมอยากผอมแบบนั้นมั่งไปออกกำลังกาย ก็ยังไม่ผอมฮะเพราะว่ามันกลายจากกล้าม
ค่ะ แต่ว่ากล้ามเนื้อมันก็จะกระชับขึ้น
กระชับขึ้นมันจะดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ทำให้ผอมขึ้น
ค่ะ
<laughs> ประมาณนี้ผลปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ
ค่ะ ก็โดนจับได้ที่สนามบินดอนเมืองนั่นเองนะคะอาจารย์
เอาเหรอทำไมไปดอนเมืองล่ะครับ
นะคะก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ก็คือเรื่องของเรื่องคือเธอบินกลับมาจากประเทศเวียดนามแล้วบอกว่า
อ๋อไปเวียดนามมา
มีการใช้โคเคนเนี่ยเสพที่ประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณว่าทีนี้มันคงเหลือเก็บประมาณอาจารย์ก็เลยเอานำเข้ามาที่ประเทศไทยด้วย
อ๋อเหรอ อ๋อ โอ
แต่ปรากฏว่าเจอคนตัวก็เลยเจอด้วย
้ อ๋อไปเจอศุลกากรเจออะไรต่างๆเขาก็เลยมาค้นตัวก็เจอโคเคนซึ่งเป็นยาเสพติด
ค่ะ แต่ว่าเธอยอมรับว่าเธอมีไว้เพื่อเสพเองไม่ได้ว่ามีการไว้ค้าขายนะคะ
ถ้าเสพเองก็ยังโทษเบาฮะคุณผู้ชมครับก็ยังถือว่าเป็นผู้ป่วยอยู่แต่ก็ยังมีความผิดอยู่ดีทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยคลายข้อสงสัยไงฮะว่าสมัยก่อนเอ๊ะทำไมเธอถึงผอมได้ผอมเอาขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็กลายเป็นว่าเธอนั้นก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะฮะตามข่าวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งก็ยังดีที่ตามข่าวเธอก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นผู้ค้าถ้าเป็นผู้ค้าแบบคุณจอยวง
ค่ะ
TK ไทอัมคิงดอมสมัยก่อนก็หัวโตไปแล้วป่านนี้นะฮะคงจะแบบหัวโตไปแล้วล่ะผมก็ไม่รู้นะฮะเพราะต้องติดคุกสถานเดียว
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นยาเสพติดอย่าไปยุ่งกับมันเลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะยุ่งไม่ได้ยุ่งได้เฉพาะกรณีเดียวคือรู้ว่า แถวแถวไหนมีแล้วไปชี้บอกตำรวจ
อืม
อันนี้ดีที่สุดนะฮะไม่ใช่ว่าไปเจออุ้ยฉันไม่รู้ไม่เห็นมันจะเต็มเมืองครับผมต้องช่วยๆกันนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูดวงคุณยุยี่กันนิดหนึ่งนะครับว่าดวงคุณยุยี่เป็นอย่างไรถึงได้โดนเป็นขนาดนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะพักเบรกกันแป๊บหนึ่งค่ะ